สวัสดีครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับห้าท่ากายบริหารลดต้นแขนใหญ่แบบรวดเร็ว ที่คุณสามารถทำได้ที่บ้านครับ ห้าท่านี้สามารถทำได้ทุกวันนะครับ เราไปรู้จักกับท่าแรกกันดีกว่า อย่ารอช้า ท่าแรกเป็นท่าการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องแบบสบายๆครับ ซึ่งคุณสามารถออกกำลังกายที่บ้านของตัวเองได้ และหน้าทีวีก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ท่านี้จะสามารถช่วย burn ไขมันบริเวณต้นแขน และสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อได้แบบสบายๆ เราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันหนึ่งนาที พร้อมแล้วเริ่มครับ ท่านี้ขอแนะนำให้คุณออกกำลังกายยกแขนตามจังหวะลมหายใจนะครับ มันจะทำให้เราทำท่าออกกำลังกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โอเคครับ ท่าแรกผ่านไป เราไปรู้จักกับท่าที่สองครับ ท่าที่สองเป็นท่าการออกกำลังกายบริเวณต้นแขน และยกกระชับปีกด้านในอีกครั้งหนึ่งแบบง่ายๆครับ ด้วยการเหวี่ยงแขนออกด้านข้างในลักษณะนี้ ตัวอย่างท่านี้เป็นท่าการออกกำลังกายที่สามารถใช้ในโรงยิมได้ครับ โดยที่คุณไม่ต้องใช้ดัมเบลนะครับ มันจะสามารถช่วยลดต้นแขนได้เป็นอย่างดีเลย และช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเซลลูไลท์เนี่ยกระเจิงกันเลยครับ ถ้าหากคุณออกกำลังกายท่านี้ต่อเนื่องกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ คุณจะรู้สึกได้ครับว่ากล้ามเนื้อของคุณนั้นยกกระชับมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่นนั้นเรามาออกกำลังกายอย่างน้อยหนึ่งนาทีก่อนนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยดูแลกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างแน่นอน พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ ถ้าหากคุณต้องการให้ร่างกายและต้นแขนคุณ fit firm ขอแนะนำท่านี้เลยนะครับ ทำก่อนนอนและตอนช่วงเช้า มันจะช่วยให้ต้นแขนคุณนั้นแข็งแรงได้อย่างยอดเยี่ยม เยี่ยมครับ ครบแล้วท่าที่สองคุณจะรู้สึกได้ว่ากล้ามเนื้อเริ่มตึงกระชับมากยิ่งขึ้น ท่าต่อมาครับ ท่าที่สาม ท่าที่สามเป็นท่าการออกกำลังกายในการสลายไขมันส่วนเกินครับ ให้คุณทำท่าคล้ายๆกับลักษณะการว่ายน้ำนะครับ ด้วยการเหวี่ยงกลับหลัง ทำแบบนี้ต่อเนื่องกัน มันจะสามารถช่วยลดไขมันบริเวณต้นแขน และสามารถลดอาการปวดแขน และเมื่อยต้นแขนได้อีกด้วยครับ กล้ามเนื้อของคุณจะยกกระชับและตึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องนะครับ ประมาณหนึ่งนาที ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว เรามาออกกำลังกายพร้อมกันนะครับ เริ่มได้เลยครับข้อแนะนำสำหรับท่านี้นะครับ ถ้าหากคุณเป็นผู้สูงอายุ ก็ขอให้คุณทำอย่างช้าๆนะครับ เพื่อจะเซฟร่างกายของคุณเอง และป้องกันปัญหาเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับเอาละครับ ท่าต่อมากันดีกว่า ท่าต่อมาเป็นท่าที่สี่ครับ ท่าที่สี่เป็นท่าการออกกำลังกายที่สามารถช่วยสลายไขมันบริเวณต้นแขนได้เช่นเคย แต่ที่เพิ่มเติมนั่นคือสามารถช่วยดูแลช่วงบ่าหัวไหล่ได้พร้อมๆกันครับ และสามารถลดหน้าท้องได้อีกด้วย เป็นท่าการออกกำลังกายด้วยการชกไปด้านข้างครับ ทำแบบนี้สลับกันนะครับ มันจะสามารถช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วงบ่าต้นแขน หัวไหล่ และช่วงหน้าท้องด้านข้างครับ เราจะออกกำลังกาย หนึ่งนาที พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับใครที่ชอบคลิปของเราฝากกดติดตามด้วยนะครับ เก่งมากๆครับทุกคน ถ้าหากคุณมาถึงตอนนี้ได้แสดงว่าคุณออกมาสี่ท่าการออกกำลังกายแล้ว เราไปท่าสุดท้ายกันดีกว่าครับ ท่าที่ห้า ท่าที่ห้านั้นสามารถช่วยยกกระชับบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขน และกล้ามเนื้อปีกส่วนล่างได้ครับ ด้วยการเหวี่ยงแขนขึ้นไปลักษณะนี้ มันจะสามารถช่วยยืดบ่าหัวไหล่ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นท่าการออกกำลังกายที่ง่ายและได้ผลดีครับ และเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพก็ยังสามารถออกได้เช่นเดียวกัน เราจะออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยประมาณหนึ่งนาที คุณพร้อมหรือยังครับกับการออกกำลังกายง่ายๆกับเรา ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีนี้เริ่มได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด และถ้าหากคุณต้องการออกกำลังกายเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ สุดยอดไปเลยครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ และถ้าหากคุณอยากมีสุขภาพดีเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ ฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับอ้ออย่าลืมกดคอมเมนต์และปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย